เดี๋ยวไปเลยเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ลุยๆเก็บเห็ดต่อ
มารอแนวรอกันสองคนครับบัดนี้
ซอยกันสวยแบบนี้ โอ้ย
เออพูดไม่เส้น
สะอาดด้วยจ้ะพ่อพี่น้องล้างทุกอย่าง
สะอาด ส่งไม่ตัดอยู่ที่ซอย
ขูดขูดขูดบักหุ่งก็คือหน่วยใหญ่มาก สมต้นสมโต
น้ำมะนาวมะนาว
ช่วยกัน
มะนาวสอง
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ คนอีกคน มาเด้อแม่นไผอยากมากินตำบักหุ่งแซ่บๆน้องอิ๋วตำเองเลยกับป้าตุ๋มพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
เอ่อณวัดบางเหียนเด้อจ้ะวัดบางเหียนอำเภอปลายพระยา
แม่น้องแก้มกับแม่น้อง
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
อ่าสิไปไสนี่
เก็บกระเป๋าแล้ว
<laughs> โอ
กลับน้ครพนมแล้วจ้า
ย อัปเดตล่าสุดเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้กับวันที่เก้าเนาะ
วันที่เก้า
วันที่เก้าแม่ติ๊ก
พฤศจิกา
สรุปแล้วอีหยังก็ห้ามบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิกลับบ้านไปหาหวานใจเพิ่นเด้อ
<laughs> ตอนแรกว่าสิกลับมื้ออื่นพี่น้องรถรถเพิ่นเปลี่ยนกระทันหัน ว่ากลับวันที่เก้าเพิ่นว่าแบบนี้แหละกลับมื้อนี้
กลับมื้อนี้เลย
ตอนนี้เป็นเวลา
ประมาณบ่ายสามจ้ะ
สามโมงแลงจิจี้มื้อนำบ่
จีจี้ อุ้ยติ๊กจะกลับแล้วนะ รู้ไหม รู้แน่ รู้แน่ว่ายายติ๊กจะกลับนครพนมแล้วรู้แน่ นี่แหละจีจี้อยากไปนำแน่
รู้เนาะจิจี้เนาะ
อืม เนาะ ไปด้วยเนาะ ไปหาพี่เล็กเนาะ อุ้ย
เมื่อหนาวบ่
คือรู้ เอา
เมื่อหนาวบ่
ดิรู้ได้นั่นนะอ๋อสิเมื่อละบ่โอ้
เออ
อ้อนหน่อยนะ
เออ
สิเมื่อติ
เมื่อหนาวสิเมื่อหนาวน้ำตินครพนมหนาวเลยเด้
เอา <laughs> จะพี่น้อง เอาของกลับบ้าน
พี่น้องหลายคนก็คอมเมนต์มาได้อ่านอยู่
เตรียมตัว เออ
สาวติ๊กอยู่ต่อเฮ็ดกำลังออกอยากอยู่พี่น้องจากสาวติ๊กก็อยากอยู่อยากอยู่
<laughs>
แต่บอกเฮ็ดนั่นเด็กคือพี่น้องเห็นนะควรข้างโทรมากลับได้แล้วกลับได้แล้วมาหลายมือแล้วนู่นนี่นั่น
เออ
เออ ก็เลยอ้ากลับก็กลับ พอแล้วมาอยู่กับลูกกันน่ะหลายมือแล้วเฮ็ดก็ได้เก็บหลายคลิปแล้วพอแล้ว อืม
หวานใจขึ้นฮอดพ่อแม่พี่น้องอดใจบ่ไหวละหวานใจบอกว่ากลับได้แล้ว
เออ เฮากำลังมันเนาะ
แม่เฮ็ดเพิ่งเริ่มออกเอง รอบนี้รอบนี้แหละรอบเยอะ
เออ
รอบนี้แหละสิออกเยอะนะจ๊ะ
แต่ว่าแต่ว่าสาวติ๊กกับน้องอิ๋วค่ะเมื่อคืนเนี่ยก็ได้ได้หลายหมู่อยู่สาวติ๊กก็ทันได้ถ่ายคลิปไว้เป็นหมู่สองหมู่พอจะได้ไว้ให้ลงให้พี่น้องเบิ่งอีกจักมือจักสองพุ่นแหละจ้ะ
ลง แม่นจ้ะ
อย่าตื่นเด้อมือใหม่สาวติ๊กถึงนครพนมก็ยังมีคลิปเก็บเฮ็ดคือ
เออ แม่น
เราเจอเฮ็ดเราก็ถ่ายไว้เนาะน้องอิ๋วเนาะแต่ยังบ่ได้เอาลงหั่นนะ
แม่นจ้ะอันนี้ก็สิออกมาชี้แจงเดี๋ยว น้องอิ๋วก็เหมือนกันยังยังมีคลิปถ่ายกับแม่ติ๊กอยู่แล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าเฮาลงบ่ทันนะเนาะเดี๋ยวอยู่สิ
นั่นแหละ แม่นถ้าลงสองสามคลิปรัวๆพี่น้องก็สิเบื่อเด้เนาะเราก็เลยทยอยลงแบบอ่ะให้พี่น้องเบิ่งมือละคลิป
แม่น เออสลับกันก็ว่ากันไปเออนั่นแหละจ้ะ
หรือสองคลิปก็ว่าไปนั่นแหละถ้าสิลงโอ้มือนี่ถ่ายเจอหาหมู่แบบลงหาเลยมันก็บ่แม่นหั่นนะ
เนา
เออ
อะไรจ้ะก็เลยให้แม่ติ๊กอะกลับแม่ติ๊กค่ะกลับมื้อนี้แต่ว่ายังยังคงมีคลิปที่ถ่ายด้วยกันอยู่บ้างนะจ๊ะพ่อพี่น้องเดี๋ยวพ่อพี่น้องสิงงก็เลยออกมาชี้แจงจุดนี้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ขอให้แม่ติ๊กเดินทางปลอดภัยพ่อพี่น้อง
แม่น แม่น ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องนำเด้อจ้ะเดี๋ยว
ล่วงหน้าเลย
แม่น พี่น้องก็จะเข้ามาอวยพร
<laughs> แม่นโอ้ยน้องอิ๋วบอกบ่ให้กลับพ่อพี่น้องน้องอิ๋วบอกว่าบ่ต้องกลับดอกแล้วรอเก็บเห็ดก่อนรอบหน้าค่อยกลับเนี่ย
<chuckles> เออ เออ
พ่อบอกมาได้มาเลยคิดถึงไม่ไหวแล้วเพิ่นว่า
เออถึงไม่ไหวแล้ว ของที่ได้กลับมาก็คือนี่มีต้นไม้
โอ้ย
ต้นไม้อยู่ในนี้
จ้ะเอามือปลูกเนาะ
นั่นแหละ แล้วก็มีเห็ด หลักๆเลยก็ได้เห็ดก็ได้บ่หลาย เพราะว่าตอนแรกว่าสิยังได้หาอีกจังสิได้ได้ได้ของสดเมื่อแบบนั้นนะ แต่พอกลับกระทันหันก็ถือว่าได้บ่หลายก็อยากได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นนั่นแหละเห็ด
จ้ะ
ได้กระปู ได้จิโปมอะไร
พอได้ของอยากของกินเมือเยอะอยู่นะแต่ว่าพูดถึง
ได้ แม่นแล้วก็ ซื้อของตลาดนำ
จ้ะ
ไอ้ท้องปลาแซลมอนค่ะนะพี่น้องบ้านสติ๊กบ่มีซื้อจากนี้เลยปลาชิงสอกชิงช่างอะไรพวกนี้แหละเมื่อค่ะ
แม่น
แล้วก็รอรถแต่นี่เพนนัดประมาณสักสามสี่โมงบ่เกินเนาะถ้าถ้าเกินก็บ่รู้แหละก็รอรถนี่แหละจ้ะเตรียมของเรียบร้อยแล้วบ่มีหยัง
จ้ะ รอรถนั่นแหละแต่ว่าคอมเมนต์ก็คือแบบสติ๊กอยู่ก่อนเก็บเฮ็ดก่อนเยอะมากน้องอิ๋วก็เลยว่าเออจักสิตอบแบบใดก็เลยมาอัดคลิปกันเลยแล้วก็แล้วกัน
นั่นแหละ เออ เออ เนาะนี่แหละ
<laughs> ห้ามห้ามบ่ได้พ่อพี่น้อง
ต้องได้กลับแล้ว
ต้องได้กลับแล้วหันมา
ถ้า ถ้าว่าหันพี่น้องต้องไปบอกบอกเคนเด้อ
มาอยู่ตั้งนาน เออไปไป
ช่วงช่วงหนึ่งคือว่าสติ๊กบ่รักเบาเคนบ่กลับนครพนมบัดนี้สติ๊กกลับก็สิเปลี่ยนได้บัดนี้เสียงเปลี่ยนเป็นกลับทำไมเห็ดกำลังออกก็สิว่า <chuckles> เสียงแตกได้บัดนี้
<laughs> อันแหละพ่อพี่น้อง เมื่อไปอันหยังเมื่อนี้ไปเอ็ดหยัง
เมื่อนี่หลักๆก็คือไปซอยเบาเคนกู้ข้าว
เออ
อืมตากข้าวอยู่นั่นแหละเมื่อก็เอ็ดเวียกคือเก่าเว้ยเวียกบ้านเฮาเออเออมดมด
ไปเอ็ดเวียกเนาะ <laughs> แม่นจ้ะ แต่ถ้าอยู่ใต้ก็คือกำลังมันเลยเห็ดกำลังเริ่มออกเองพ่อพี่น้องมันกำลังจะเยอะเนี่ยอยู่บอกแล้วให้เมื่อรอบหน้า
เนาะ เออ
เสียใจ
เสียใจคือกันแหละ
เออแต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ
นั่นแหละคอเฮ็ดเนาะมักอยู่แล้วเก็บเฮ็ดจิ้มเฮ็ดงัดเฮ็ดก็ว่าไป
นั่นแหละ รถบ้านน้องอิ๋วติดถนน
เออ
เอานอนทีหนึ่งหัวอยากตกหมอนพุ่นละจ้ะ
เออแต่ติ๊กเคยอยู่แบบว่าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะมาแบบนี้
เนาะเงียบเงียบ
โอ้เสียงรถขนาดเลยกะนิดนึง
มีหมาเศร้าด้วยนะรู้แล้วนะเนี่ย
จี้จี้
โอ้ย
อ่ะโอ้ยจี้จี้จี้
เอารอรถไปจ้ะพี่น้องเดี๋ยวรอรถมาก็จังค่อยว่ากันอีกทีนึงนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่านี่แหละคลิปนี้หลักๆก็คือมาอัปเดตแม่ติ๊กกำลังจะเดินทางกลับนครพนมนะจ๊ะสิถึงก็ประมาณพรุ่งนี้แล้วก็
อืม ควร นั่นแหละรอรถก่อน นั่นแหละ
อาจจะมีคลิปที่ถ่ายด้วยกันเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิงงเนาะเขาถ่ายเก็บไว้แบบนี้พ่อพี่น้องเดี๋ยวค่อยทยอยลงจ้ะ
นั่นแหละ แม่น เจอกันนครพนมทีเดียวเลยเด้อเจ้าวันนี้
เจอกันนครพนมเด้อจ้าบัดนี้เดินทางปลอดภัยเนาะพ่อพี่น้องจ๋าอันเดี๋ยวน้องอิ๋วเก็บเองลุยกับพี่ฟิล์มสองคนก็แล้วกันบ่เป็นหยัง
<chuckles> นั่นน่ะลุยเลิศลุยเลิศ
<laughs> ลุยเลยเต็มที่บัดนี้ก็บ่เป็นหยังจ้ะแต่จริงๆอ่ะในใจก็คืออยากให้แม่มาอ่าไปหานำกันเพราะพี่น้องมันม่วน
หลายคนนำเลยเนาะอืม
<laughs> หลายคน มันม่วน
เป็นไปเป็นหมู่กันนำหลายคน
บ่อยากให้เมื่อเลย แม่บ่อยากให้เมื่อเลยนั่นเนี่ยอยากให้เก็บเพชรเห็นแล้วแล้วก่อนจะเมื่อ
อืม ทางว่าเนี่ยไหนกับคนทางบ้านต้องกลับต้องกลับกระดะเออ
ทางบ้านคิดถึงไง
เออ
อะไรจ้าว่าพี่น้องเพื่อนบ่ค่อยเคยห่างเมียเพื่อนน่ะนะ จริงๆพ่อกับแม่น้องอิ๋วแทบจะบ่ได้ห่างกันเลย
<laughs> เออ
แล้วพอมันห่างกันแล้วมันเหมือนมันก็คงแปลกๆอ่ะเนาะรอบหน้ามานำกันเด้อจังใดก็ได้
อืมนั่นแหละ นั่นแหละ
อือ
คุยกันเลยได้พี่น้องว่าหลังลอยกระทงเด้อจังเมื่อบัดแล้วบ่ได้ว่าไหนๆก็ต้องมาต้องมาแต่ที่ก็รู้ว่าเฮ็ดมันต้องออกลอยกระทงเพราะว่าเราเคยเก็บไปทุกปีเนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ
อืม
เพิ่นคิดฮอดของเพิ่นเนาะ
สรุปแล้วต้องมานำกันถึงจะอยู่ได้นาน
เพิ่นคิดฮอดของเพิ่นเนาะเพิ่นบ่เคยห่างกันเนาะ
เออโทรหาเด้ <laughs>
<laughs> อะไรจ้ะอ่ะเดี๋ยวรอรถมาจะอัปเดตกันอีกทีนึงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
จ้า นั่งใส่นี่นั่งหน้าบ่
รถมาแล้วอ๋อได้ วี ไอ พี เลยเจเจจะไปเหรอ
ไปได้เงินเลย
แล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายเดินทางปลอดภัยครับผม
เจอกันอยู่บ้าน บ๊ายบายเร็วโซเฟอร์สู้ๆนะ
เออ
ไม่อย่าว่าจะสั้นตัวเนาะ <laughs>
เออ ไปแล้วเด้อไปเลยเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ลุยลุยเก็บเห็ดต่อ
มารอแนวรอกันสองคนครับบัดนี้
บ่ลืม
บ่ลืมหยังนะบ่
บ่ลืมหยังดอกเนาะว่าเป็นหยังถ้าลืมก็สิส่งเคอรี่กลับไปให้
ส่งน้ำหลังเลย
เออไปแล้ว
บายครับ
ไปแล้วพ่อพี่น้องเจอแม่ติ๊กอยู่นครพนมด้วยจ้าแบบนี้อุ้ยติ๊กกลับแล้วนะพี่นายรู้ไหม
รู้แล้ว
รู้แล้วบอกคอยอุ้ยติ๊กเดินทางปลอดภัยครับพูดเลย
เอติ๊กเดินทางปลอดภัยครับ
เอ้ยเก่งเก่งเก่งวันนี้อุ้ยติ๊กกลับแล้วพี่นายมาบ้านพี่อิ๋วพ่อแม่พี่น้องมื้ออื่นเรามีโครงการสิทำโรงทานเลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไรโรงทานพี่นายตำอะไร
เลี้ยงขนม
<laughs> บ่แม่นตำหยังเฮาสิตำหยัง
ตำบักฮู้
ตำแม่นเฮาสิตำบักหุ่งณวัดบางเหียนมื้ออื่นพี่นายสิเลี้ยงโรงทานเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่จ้ะแม่ติ๊กเมื่อที่แรกกันว่าสิเมื่อมื้ออื่นบัดนี้รถเพิ่นเปลี่ยนกระทันหันก็เลยเป็นเมื่อมื้อนี้ก็เลยบ่ได้อยู่อันกินอันเอ็ดโรงทานนำกันเลยเมื่อปะซะแล้วพี่นาย
มะเขือเทศมาจากไหนอ่ะ แม่มะเขือเทศเนี่ย
เออมะเขือเทศอันนี้ต้องพนมมือไหมมะเขือเทศเนี่ย <laughs> อุ้ยนักไหมนักไหมอุ้ยเก่งจังเลยนี่จ้ะ
ยังไม่ได้แต่วะ
มื้ออื่นก็สิพากันทำโรงทานป้าตุ๋มรวมทีมกันทำโรงทานมื้ออื่น
มะนาวซื้อ
มื้อนี้เฮากัน
มะนาวซื้ออย่างมาเยอะแยะ
เออเอามาทำส้มตำครับเฮาก็สิเตรียมของแล้วจ้ะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องแม่ติ๊กกะเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวอันพบกันที่นครพนมทีเดียวส่วนทางนี้ก็สิลุยกันต่อเฮ็ดก็ได้แล้วก็มื้ออื่นก็สิมีโครงการทำโรงทาน
ตั้งเส เฮ็ดอยู่หุ่นก็มี
เฮ็ดหยัง
ยังโบเบิร์ดทีนี่
หรอ
เออ
เฮ็ดนั่นนะ เออเดี๋ยวพี่อิ๋วพาทำส้มตำก่อนจ้ะอุปกรณ์มื้อนี้ก็สิเตรียมของเตรียมอีหยังนะจ๊ะพี่น้องสิทำเป็นลาบหมูส้มตำนะจ๊ะพ่อพี่น้องแล้วก็ข้าวเหนียวนะจ๊ะ ไป นี่จ้ะ หลังบ้านเราก็ทำการขูดบักหุ่งเฮาก็สิขูดเตรียมไว้เลยเนาะ
ขูดมะละกอ
ปอกปอก
ผู้เมื่อกับเมื่อเดินทางปลอดภัยผู้อยู่ทำบุญเด้อมื้ออื่นเด้อ
ไว้เลย
อืม
จ้ะ บักหุ่งคือหน่วยใหญ่คักแน่แท้เนาะเป็นตาแซ่บป้าตุ้ม
จะ
ไม่
เฮาสิ
เสียบเด้
ไง
เฮาสิซับหรือขูดเอา
ทั้งสอง
บ่
ผู้ซับกับซับผู้ขูดกับขูด
ลองเอามีดมาเลย
ปนกันเอา
เตรียมการพ่อพี่น้อง
ลืมเอามีดมา
มื้ออื่นสิบ่ทันได้จิ
มื้ออื่นเฮาสิทำเมนูตำบักหุ่งกับลาบหมูแล้วก็ข้าวเหนียวนำเนาะ
ลาบหมู
จ้ะ โอ้ยหน่วยบักใหญ่กว่าสิแล้วแต่ละหน่วย เอา คุณ
ก่อนอย่างตรงนั้น
เอากระสีซับไว้ปอกไว้
ใส่ตู้ไว้แล้วมันเป็น
ช่วยกัน แม่ใส่ตัวแห้งกรอบเนาะ
อืม
ตุบตับตุบตับ
เออมีถุงใหญ่อยู่ของเราก็ได้เนาะ ลืมบอกเขาซื้อถุงใหญ่ให้
พี่อิ๋ว พี่อิ๋วไม่อยากถามว่าจะไปมา
มาพ่อพี่น้องปอกเสร็จเรียบร้อยจ้า
พี่นาว สมมติ
มาซอยกันสอยแบบนี้ โอ้ย
เออพูดไม่เป็นทัน
สะอาดด้วยจ้ะพ่อพี่น้องล้างทุกอย่าง
สะอาด ส่งไม่ตัดอยู่ที่ซอย
ขูดขูดขูดบักหุ่งก็คือหน่วยใหญ่มากสมต้นสมโต อันนี้อันนี้มาทำอะไรคะ
กินตับหูเดี๋ยวก็นั่ง
เหรอคะ
นั่งใต้เนี่ย
อ๋อมันนี่อยากออกกล้องบอกคะนี่ไม่แน่ อยากเป็นดาราใหญ่บ่นี่โอ้ตัดผมใหม่หล่อแท้ว่า ตัดผมใหม่หล่อเนาะ
แม่ตายทำไมของแม่ตายเป็นดิสโซ่
อะไรนะ
เพราะว่าจะหนีไม่ก่อน
เหมือนดินสอเออที่ไงที่ไง
เขียนเขียนได้เลย
โอ้กล้ามขึ้นแบบนี้แหละพี่ฟิล์ม
แล้ว
โอ้กล้ามขึ้นแล้วพี่นายพี่ฟิล์มมีกล้ามเลยพี่นาย
ขึ้นแล้ว
ไหนขึ้นมาเดี๋ยว
พี่นายมีไหม
ระวังดิ
พี่นายมีไหมแบบนั้นอ่ะไหนลองทำดูสิ
เออ
ไม่มีเหรอทำไมไม่มี
เล่นเส้นเลือดเลยนะ
เส้นเลือด
เออ
อืม
เส้นเลือด
จ้ะ
อ๋อเส้นเลือด
เห็นเส้นนั้นนะ
เส้นเลือดพี่ฟิล์มขึ้น
จนเห็นเห็นเส้นเลือดเลย
เออ
จ้ะอันนู้นแผนกบีบมะนาวพ่อพี่น้อง
มะนาวบีบมะนาว
มะนาวบีบมะนาว
มาพอได้ เปรี้ยวกว่าเดิม
เออเปรี้ยวคูณสองอ่ะมะนาวกับมะนาว
เดี๋ยวคูณสองมะนาวสองนาว
มะนาวบีบมะนาว
ดับเบิลมะนาว
น้ำมะนาวมะนาว
ช่วยกัน
มะนาวสอง
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ คนอีกคนนึงทำอะไรเนาะเดินไปเดินมาเนาะ
ให้กำลังใจ
เดินบึ้ง
เดินเบิ่ง
ก่อนก็เป็นภูเขาเลย
คุณอ่ะ โอ้ จ้ะ มาเด้อแม่นไผอยากมากินตำบะหุ่งแซ่บๆน้องอิ๋วตำเองเลยกับป้าตุ๋มพ่อแม่พี่น้องเอ่อณวัดบางเหียนเด้อจ้ะวัดบางเหียนอำเภอปลาย
ไม่ได้ มีผู้ช่วยอยู่
แม่น้องแก้มกับแม่น้องเจ้านายลาบเด้อคนลาบเด้อ
พระยา เออ
คนนึ่งตำหู ลาบประเสริฐว่ะ
เออ
ลากกว่าถือ
ไผ่เอ็ดลาบก็มีโชคลาภไม่ไผ่ตำบะหุ่งก็สิได้ตำเด้อจ้ะพ่อพี่น้อง
ไม่
ตำเงินตำทองเออนี่เด้พ่อพี่น้อง
ไม่ได้ ไม่ได้ เรียกว่ามันเป็นพันเลยแต่บอกหู
ได้แล้ว ใครอยากมาร่วม
โอ้
ทำบุญนะจ๊ะนะวัดบางเหียนเด้ออำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่เด้อจ้ะพ่อพี่น้อง มาได้เลยมื้ออื่นเช้า วันที่สิบ เตรียมของ พุ่นละจ้าบัดนี้เดี๋ยวน้องอิ๋วก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกทีก็เป็นพรุ่งมื้ออื่นพุ่นละจ้าวันนี้ก็สิลาพ่อพี่น้องก่อนกันละกันช่วยกันเตรียมของเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้า
ในงานอื่น
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> เลย